สวัสดีครับ อันนี้ให้ชมพระหลวงพ่อเงิน องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมครับ เนี่ย ดูพิมพ์นิยมครับ ดูลักษณะพิมพ์ทรงท่านก่อนเนี่ยฮะ พิมพ์นิยมครับ ด้านล่างเนี่ยฮะ จะเป็นหล่อแบบช่อครับ ด้านหน้านี่นะน่าจะใช้สึกไปหน่อย ท่านดูฮะ วันนี้จะมีเนี่ยลักษณะพระเนี่ยจะมีขี้เบ้าติดอยู่เนี่ยฮะ พวกขี้เบ้าต่างๆเนี่ยฮะ เนี่ยขี้เบ้าติดอยู่ตามซอกเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ และขณะเดียวกันเนี่ยฮะ ต้องมีขี้เบ้า หรือเม็ดทราย บางอันจะเป็นเม็ดทรายบางอันเป็นขี้เบ้าเนี่ย ติดอยู่ในเนื้อพระเนี่ยฮะ จะเห็นเนี่ยที่คางเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ด้านนี้เนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยฮะ ขี้เบ้า แล้วก็จะมีเนี่ยนะฮะ ติดตามซอกเนี่ย เม็ดทรายเนี่ย เม็ดขี้เบ้าต่างๆ อยู่ในเนื้อพระนะ ต้องอยู่ในเนื้อพระ เนี่ยมีเม็ดเดือด เนี่ยจะมีเม็ดเดือดครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ขี้เบ้าท่านนะ จะมีคราบ ดำแล้วก็ผิวน้ำซอกก็จะออกน้ำตาลอมแดงเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เพราะเป็นเนื้อนี่ฮะ ออกน้ำตาลอมแดงตามซอก นี่ครับ ด้านล่างเป็นช่อนะ ท่านชมฮะ ครับ เดี๋ยวดูขยายนิดหนึ่งท่านชม เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ตรงคางนี่แหละจะมี ผิวเนี่ยลักษณะจะเป็นรอยตามุ้งครับเห็นนะฮะ ชัดเจนมากครับ ลักษณะเป็นผิวเป็นรอยตามุ้งครับ เนี่ยฮะ ขี้เบ้าหรือเม็ดทรายที่ จมลงไปในเนื้อพระเนี่ยต้องมีฮะ เนี่ยครับ เนี่ยดูด้านข้างเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ต้องมีนะครับ พระอย่างเนี้ย จะทำให้ดูง่ายเนี่ยฮะ มีเม็ดแร่เม็ดทรายต่างๆ หรือมีขี้เบ้าที่ลงที่ เนี่ยฮะ ตามซอกจะเป็นขี้เบ้า ส่วนผิวพระเนี่ยจะรอยกร่อนเนี่ยการผุกร่อนของผิวพระเนี่ยไม่ตึงนะฮะ จะมีรอยผุรอยกร่อนของผิวพระเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ท่านชม เนี่ยคราบแดงนะฮะ เป็นคราบเขาเรียกว่าเป็นสาทองเนี่ยฮะ เนี่ยครับ นี่ด้านล่าง จะมีคราบ ขี้เบ้า เนี่ยฮะ ที่ฝังตัวอยู่ในเนื้อแล้วก็นั่นนะฮะติดอยู่นั่นนะ เนี่ยครับ องค์นี้ดูง่ายครับเนี่ยฮะ เป็นพิมพ์นิยมนี่ที่ผมใช้อยู่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ